สวัสดีครับ วันนี้หลังจากเปลี่ยนพัดลมนะครับ ก็รันมาแล้ว 3-4 วันนะครับ นี้อากาศนะครับ อุณหภูมิภายนอกนะครับ ประมาณ 34-35 นะครับ นะฮะบรรยากาศภายนอกนะครับ นี้ก็จะเป็นในบ่อนะครับ ในถัง cooling นะครับ cooling ก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นแผ่น cooling pad อยู่นะครับ ครับ ที่ผมให้ดูนะครับ แล้วแต่คนสะดวกนะครับ ว่าใช้แบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น พัดลม แอร์คอยร้อนนะครับ มันยาวไปนะฮะก็อยากจะใช้เป็นพวกกระมังนะฮะ ถ้าทำใช้เองไม่ต้องทำสวยก็ได้นะครับ เดี๋ยวคนจะใช้ลังแบบถูกๆก็ได้นะฮะลังมือสองก็ไม่แพงนะแบบเนี้ยถ้าคนแบบว่าอยากทำแบบประหยัดงบนะฮะ ไอ้พัดลมแอร์มือสอง คอยร้อนนะผมก็จะขอซื้อโครงออกมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นมือสอง ทั้งใบทั้งมอเตอร์ แล้วก็ให้เขาต่อ พวกตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลากสายไฟมานะครับ ให้เขาต่อมาให้เรียบร้อยเลยครับ400นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ อันนี้มันจะเป็นของที่ผมใช้นั้น ผมเน้นตัวใหญ่จะเป็นแอร์ของ24,000 BTU นะครับ เป็นมอเตอร์นะครับพัดลม แต่ถ้าคนเป็นแอร์ตัวเล็กๆ 12,000 BTU ก็อาจจะเป็น16 นิ้วนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองวัด อุณหภูมิ ในน้ำดูนะครับ ในน้ำถือว่าเย็นมากนะครับ ยิ่งจากท่อคูลิ่งนี่เย็นเลยนะฮะ26ตรงนี้มันร้อนนะครับ นี่นะครับ อยู่นี่ประมาณช่วงเที่ยงนะฮะ ช่วงเที่ยง ถือว่าปลาว่ายมีความสุขนะครับ นี่นะ กลางคืนก็มี26ครับ 26.5 26.5 26.6 กับอุณหภูมิปัจจุบันนะฮะ ต้องความ เป็นจริงนะครับ ที่อุณหภูมิปัจจุบันมันร้อนด้วยนะ แล้ว4 องศา 5 องศา 3 องศานี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ยิ่งเป็นบ่อเล็กๆนะ 3-4 ตันเนี่ยเราไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ ใช้แผ่น cooling pad ก็เวลา ทำความสะอาด cooling pad นะครับ ก็เอามาล้างพร้อมล้างชุดกรองก็ได้นะครับพวกนี้มันฉีดน้ำล้างได้นะครับ แล้วก็ตากแดด หรือจะ ล้างน้ำตากแดด แล้วก็อาจจะฆ่าเชื้อด่างทับทิมก็ได้ครับ ตอนล้างนะก็แช่ไว้สักพักแล้วก็ไปตากนะครับ มันก็ยืดอายุการใช้งานได้ตรงนี้มันจะมีอายุการใช้งานอยู่3 ถึง 4 ปีนะครับ ไอแผ่น cooling pad เนี่ยฮะ แต่ถ้าเราล้าง พร้อมชุดกรองนะครับ เอาออกมาล้างมันก็อาจจะยืดอายุการใช้งานได้อีกนะครับ แล้วก็ มันจะไม่สกปรกนะครับ มันจะสะอาดพร้อม ระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ปลาก็ว่ายกันมีความสุขนะครับ บางคนที่ผมเห็นทำนะ ที่แบบทักมาอย่างเงี้ยบางทีทำแค่ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ นะใช้ถังแบบเก่าๆมือสองอะไรเงี้ยครับถัง ธรรมดาอะไรเงี้ยฮะไม่ต้องจำเป็นต้องแพงนะครับ แล้วก็พัดลมก็ไปหาซื้อ พัดลมที่แบบร้านเออะไรเงี้ยครับ มือสองนะครับ หรือหาในเว็บก็ได้ในกลุ่มเนี้ยของมือสองนี่ฮะมันก็จะมีครับไม่แพงครับ ถูกนี่ผมก็โชคดีได้มาถูกครับ400เอง แต่ว่าใบที่ผมดูใน Shopee นะใบอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ประมาณ800-900นะใบของใหม่นะครับ เนี่ยผมก็ได้คุ้มมากนะครับมันของมือสอง เดี๋ยวว่าได้ถังวัดได้ถัง cooling หน่อยสิ เท่าไหร่ ขายมัน นี่นะครับ นะเย็นๆนะครับ น้ำที่ออกจาก ท่อนี่นะครับ เย็นมากนะครับ เย็นโอ้โหถือว่าเย็นเลยนะ แล้วการปรับน้ำนะครับ นี่ดูนะครับ จากที่ใช้ปั๊ม 9,000 นะครับ ผมลองนะ จนได้สูตรแบบว่าน้ำที่โอเคเนี่ย ผมปรับออกมาไหลกลับเข้าช่องสุดท้ายนะครับ เกินครึ่งนะครับ รอบน้ำนี่ผมว่าอาจจะอยู่ที่ ประมาณ 3,000 นะครับ นะกับถังเท่านี้นะครับ รอบน้ำ คุ้มนะครับ กับน้ำที่เย็นขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ